สวัสดีคุณผู้ชมที่หล่อเท่และน่ารักทุกคนนะ อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับผมแนะนำตู้ Thousand Blood rerun ที่จะเข้ามาในวันที่ 16 เดือน 5 นะครับ เวลาบ่าย 2 ตู้ Concord นะ แนะนำตัวหลังตู้รอบนี้ หลังตู้ค่อนข้างดี เพราะว่ามีชุด รุ่นพ่อมาด้วย 3 ตัว เป็นหน้าตู้เก่านะครับ ตัวมาสกิเนี่ยเป็นตัวตีปกติเป็น auto farm สีม่วงสายตีปกติตีไกล ที่ดีที่สุดณตอนนี้ในเกมนะครับ ส่วนอิชินเนี่ยพอเล่นตีกิล PVE ทั่วไปได้ แต่ไม่ได้โดดเด่นมากเพราะสีฟ้ามีตัวเก่งกว่าค่อนข้างเยอะ ริวเคนตัวนี้ หนุ่มโดน NTR คนนี้ มีตัวแทนค่อนข้างเยอะในสีแดงหลักๆจะได้ใช้หอคอยครับผม PVE ก็ถือว่าเก่งอยู่แต่ไม่ค่อยครบเครื่องเท่าไหร่นะ ส่วน อีก 3 ตัวข้างหลังเนี่ยรอเกิดใหม่นะครับ ตัวไอเซนเหลืองปูฟ้าแล้วก็ ซุยฟง 3 คนนี้ gameplay เริ่มลำบากแล้วในยุคนี้ใน meta ปัจจุบัน ในการเล่นมันจะไม่ง่ายเหมือนกับตัว meta ปัจจุบันนะครับ ซึ่ง 3 ตัวนี้ควรจะรอเกิดใหม่ แต่ก็เป็นตัวที่โมเดลและก็ skill gameplay ค่อนข้างจะสนุก เล่นได้สนุกใช้ได้ แต่ทุกตัวมีข้อเสียที่ค่อนข้างหนัก มีปู่อะ gameplay โดดเด่นกับเพื่อน แต่ติดที่ความแรง ซึ่งต้องรอเกิดใหม่ ซุยฟงเนี่ยเด่นๆก็คือตีกิวนะครับณตอนนี้กับหอคอย แต่หอคอยก็เล่นค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเป็นสายตีปกติตีใกล้ด้วย ซึ่ง มันมีตัวเลือกที่ดีกว่า ในสังหารเดียวกันในสังกัดเดียวกันของหอคอยนะตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความอวย มีปู่ที่ gameplay ดี ability ดูดี แต่ไม่ค่อยแรงต้องรอเกิดใหม่ ตัวนี้น่าจะดูโอเคสุดในหลังตู้ที่ใน 3 ตัวเนี้ย ส่วนไอเซนเนี่ย skill 3ชาร์จนานมาก เป็นการสวดมนต์ที่ยาวนาน ซึ่ง ต้องรอเกิดใหม่อย่างเดียวเลย เพราะว่า gameplay อย่างอื่นก็ไม่ได้เด่นมาก ส่วน 3 ตัวหน้าตู้ อันนี้แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ 3 ตัวหน้าตู้เนี่ย ตัวอิจิโกะเป็นตัวแบกสีม่วงที่ดีมากๆ ถ้าไม่ได้บูโน่จากตู้ที่แล้ว อิจิโกะเนี่ย เป็นตัวแบกที่แบกได้เกือบทุกดันเลย ทั้ง PVE ตีกิล แล้วก็หอคอย หอคอยสามารถลงแบบไม่ต้องสนเงื่อนไขได้เลย ในดัน เพราะว่ามันตีแรงมาก แล้วก็ gameplay มันค่อนข้างครบเครื่อง มีการสถานะ มีตีไม่สนเงื่อนไข มีตีบล็อกหลบหลีกคือมันลงได้ทุกดันเลย ยกเว้นดันที่แบบจำกัดสีนะครับ ตัวนี้เลยค่อนข้างแนะนำให้หาว่ามาไว้ใช้ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ มันจะเป็นตัวที่เน้นโซโล่ซะมากกว่า เพราะว่าตัวมันอะ ถ้าทำ damage กับศัตรูที่ไม่ติดสถานะ จะ damage แรงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปเล่นกับทีมที่แบบมีตัวทำติดสถานะเยอะเนี่ย damage มันจะเบาลงนะ ตัวอิจิโกะม่วง ส่วนตัวอูริวเนี่ยเป็นตัวฟาร์ม drop ที่ครบเครื่องที่สุดของสีเขียวนะตอนนี้ ตัวรองจากอูริวจะเป็นงินนิยายนะ ส่วนแชทเป็นตัว PVP เป็น meta PVP สีแดง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ top แล้วเพราะว่ามีอิชินมานะ หลักๆตู้นี้สำหรับผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำให้หา อิจิโกะหรือมาซากิตัวใดตัวหนึ่งของสีม่วง กับอิชิดะ <coughs> กับอิชิดะนะครับผม อิชิดะเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ ในการใช้ฟาร์ม ซึ่งตัวนี้คนก็น่าจะชอบเยอะด้วย ก็คือหลักๆก็สีม่วงเลือก ถ้าออกตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็หยุดได้ แล้วก็อิชิดะหนึ่งตัวนะครับ แต่ทางนี้ก็รอดูสิ้นเดือนก่อนนะ ไม่ต้องรีบ ช่วงวันสุดท้ายที่ตู้จะออก ดีกว่า ยังไม่ควรจะรีบเปิดนะตอนนี้ ยกเว้นว่า ID เพิ่งสมัครมาใหม่ ตู้นี้เปิดได้ โอเค สรุปตู้ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป ขอบคุณครับผม นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน